ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาดู เรื่องของ แท่ง Volume นะครับ ว่าดูกันยังไงนะครับ อันนี้ก็ดูจากประสบการณ์ของผมนะครับ เราก็ เข้าไปเหรียญที่เราเล่นเลยครับ แท่ง Volume อยู่ตรงไหน ตรงนี้ครับ นี่ครับนี่นะครับ แท่ง Volume ก็จะมีสีอะไรครับ มีสีขาว มีสีเขียว นะครับ มีสีเขียวแล้วก็สี แดงครับ ดูยังไง มาดูกันเลยครับ ถ้าเป็น Volume ที่มันเรียงตัวลงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสีครับ ถ้าเป็นแท่ง Volume ที่เรียงตัวลงแบบนี้ นี่สีแดงแบบนี้ครับ แล้วก็MACD นะครับ เป็นสีแดงนะครับ นั่นก็แสดงว่า ราคามันกำลังจะขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ สังเกตที่แท่งเทียนด้วย นะมันจะขึ้น ราคากำลังจะขึ้นนะครับ ส่วน ถ้าแท่ง Volume ที่เป็นแบบนี้ แบบนี้ครับ แดงแบบนี้นะ อยู่ตรง MACD ที่เป็นสีเขียว นะครับ ราคาก็คือกำลังจะลงครับ กำลังจะลงนะครับ ถ้าเป็นสี แดง อยู่ MACD ที่แดง เรียงตัวลงนะเรียงตัวลงนะครับ มันจะขึ้น ถ้าอยู่สีเขียวเรียงตัวลง มันจะลงครับ คราวนี้มาดูสี แท่ง Volume สีเขียวมานะครับ แท่ง Volume สีเขียวก็เหมือนกัน ถ้ามันเกิด ตรงสีแดงเห็นไหมครับถ้ามันเกิดตรง MACD สีแดง เนี่ย สังเกตตัวนี้นะ ครับ ถ้ามันเกิด MACD สีแดงนะครับนี่คือ MACD สีแดงนะ สีเขียวเรียงตัวลงเห็นไหมครับ Volume เรียงตัวลง ก็ กราฟมันก็จะขึ้นครับเห็นไหมครับกราฟจะขึ้น แต่ถ้าแท่งมันเท่าๆกันนะผมจะบอกให้นะครับ ความสูงของแท่ง ถ้ามัน เท่ากัน ดูตัวอย่างนี้ครับ แท่งที่มันเท่ากันแบบนี้ อันนี้คือมันเป็น sideway นะครับมันเป็น sideway หรือว่ามันก็กำลังจะลงนะครับ เราก็สังเกตที่แท่งเทียนด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูสังเกตตัวไหนอีก เท่าๆกันมันจะเป็น sideway นะครับ หรือมันจะลงนะครับ มาดูแท่งสี เขียวบ้างแท่งสีเขียวดูตัวนี้นะครับนี่ แท่งสีเขียว เกิดที่ MACD ที่เป็นสีเขียวเห็นไหมครับ แล้วก็ แท่งมันจะเป็นยังไงครับ เรียงตัวลงแล้วก็ขึ้นเห็นไหมครับ แท่งเทียนนะครับราคามันก็จะดีดขึ้นนะครับเห็นไหมครับเนี่ยราคาก็จะดีดขึ้น ก็ไปฝึกสังเกตกันดูนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิค ของผมที่ผมดูแท่ง Volume นะครับ ก็ดูคู่กับ MACD นะครับ แล้วก็ดูคู่กับแท่งเทียนนะครับสำหรับ แท่ง Volume นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยว ยังไงนะครับ มีคลิปอะไรก็เดี๋ยวจะ ส่งมาให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ อย่าลืมนะครับ กด ไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับถ้าท่านที่คิดว่ามีประโยชน์ แล้วก็สำหรับท่านที่ยังไม่มี บัญชี Binance นะครับ สมัครต่อลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ